คุณเคยสงสัยไหมคะว่า ซอฟต์พาวเวอร์ไทยอยู่ตรงไหนของโลก Brand Finance ซึ่งเป็นองค์กรระดับโลกที่ให้คำปรึกษาด้านการพัฒนาแบรนด์ของชาติ บริษัทที่ทำการสำรวจ Global Soft Power Index หรือดัชนีจากการสำรวจศักยภาพทางด้าน Soft Power ในทุกมิติของประเทศต่างๆทั่วโลก จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประเทศ ประกาศในงาน Global Soft Power Summit สองพันยี่สิบสาม ว่าประเทศไทยมีคะแนน Soft Power อยู่ในอันดับที่ สี่สิบเอ็ด ของโลก ถือเป็นอันดับที่ลดลงจากปีก่อนที่เคยอยู่ที่ สามสิบห้า ของโลก ถึงแม้ตำแหน่งของไทยในแผนที่ Soft Power ของโลกจะไม่ได้สูงมาก แต่ก็ยังถือว่ามีอนาคตที่ดี เพราะยังมีทุนทางวัฒนธรรมมากมาย มีศักยภาพแฝงอยู่อีกมาก เพียงแต่ขาดการพัฒนาและส่งเสริมอย่างเต็มที่ เนื่องจากประเทศไทยมีความโดดเด่นเรื่องของอาหาร ศิลปะวัฒนธรรม มรดกทางประวัติศาสตร์ ทรัพยากรธรรมชาติ ผู้คนยิ้มแย้มอัธยาศัยดี มีศิลปะการต่อสู้ที่มีชื่อเสียง อันดับโลก ซอฟต์พาวเวอร์ไทยอยู่ที่อันดับ สี่สิบเอ็ด ทีนี้เรามาโฟกัสดูในอาเซียนกันบ้างค่ะ Brand Finance จัดอันดับในอาเซียน ให้สิงคโปร์มาเป็นอันดับที่หนึ่ง รองลงมาคือมาเลเซีย ประเทศไทยอยู่อันดับที่สาม อันดับสี่ และอันดับห้า คืออินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ตามลำดับ ส่วน ห้า อันดับแรกของ ซอฟต์พาวเวอร์ ของโลกในปีนี้ อันดับหนึ่งคือประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา อันดับสองคืออังกฤษ ตามมาด้วยเยอรมัน ญี่ปุ่น และจีน Brand Finance ให้คำจำกัดความ ซอฟต์พาวเวอร์ คือความสามารถของแต่ละประเทศในการสร้างความพึงพอใจ และมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของผู้อื่น ผ่านการโน้มน้าวใจ ไม่ใช่การบังคับขู่เข็น พร้อมสำรวจและวิเคราะห์เสาหลัก แปด เสาของ ซอฟต์พาวเวอร์ ได้แก่ ด้านธุรกิจและการค้า การเมืองการปกครอง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ วัฒนธรรมและมรดก สื่อและการสื่อสาร การศึกษาและวิทยาศาสตร์ ผู้คนและค่านิยม และอนาคตที่ยั่งยืน ขณะที่รัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ชูธงและประกาศนโยบายในการเร่งผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ให้เป็นอาวุธสำคัญในการสร้างเศรษฐกิจยุคใหม่ ภายใต้แผน หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์ จึงน่าจับตาว่าการผลักดันนโยบายนี้จะทำให้อันดับซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ขยับเพิ่มขึ้นมาได้มากหรือน้อยอย่างไร ร่วมหาเป้าหมายและแนวทางการปฏิบัติจริงของนโยบายนี้ในงานสัมมนา ซอฟต์พาวเวอร์ ฝันไกลไปได้แค่ไหน ซึ่งงานนี้จะมีวิทยากรจากทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมเสนอแนะความคิดเห็น งานนี้จัดโดยสำนักข่าวออนไลน์ SPACEBAR ค่ะ จัดขึ้นในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาที่โรงแรม เอส สามสิบเอ็ด สุขุมวิท แล้วพบกันนะคะ